มาทำกันนะครับ เราก็จะเริ่มต้นกันที่สภาวะที่หนึ่งเลยนะ แต่สภาวะที่หนึ่งมันแบ่งเป็นสองห้องนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละห้องนะครับ ไปดูห้อง หนึ่ง เอ ก่อนนะครับ ห้อง หนึ่ง เอ นี่เขาให้อะไรมานะ อืม ความดัน สองร้อย ใช่ไหม แล้วก็ ปริมาตรจำเพาะปริมาตรใหญ่นะครับ ความดัน สองร้อย ใช่ไหม ความดัน สองร้อย นะครับ ให้ปริมาตรจำเพาะมา เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ให้ปริมาตรเต็มมา เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ดูก่อนนะว่าผมเอาเลขมาถูกปะนะ สองร้อย ใช่ไหม หนึ่ง ศูนย์จุดห้า กับ หนึ่ง โอเค เอ่อ ตรวจสอบสถานะก่อน ตรวจสอบสถานะก็ไปดูที่ตารางน้ำที่เรียงตามความดันนะครับ หาก่อนนะ pressure entry อยู่นี่ ความดัน สองร้อย ความดัน สองร้อย คือตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็ ปริมาตรจำเพาะเราอ่ะเขาบอกว่า สองร้อย นะ ปริมาตรจำเพาะเราเขาบอกเป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม เราพบว่า ศูนย์จุดห้า อยู่ระหว่าง วี เอฟ กับ วี จี ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นของผสมอิ่มตัวนะครับ พอเป็นของผสมอิ่มตัวปุ๊บ เดี๋ยวต้องหาค่า x นะครับ โอเคนะ พอหาค่า x ปุ๊บ เดี๋ยวจะเอาค่า x นั้นไปหาค่า u นั่นแหละนะครับ ไล่ไล่หาค่า x นะ เพราะ วี หนึ่ง เอ เนี่ย วี เอ หนึ่ง เนี่ยนะ มันอยู่ระหว่าง วี เอฟ กับ วี จี นะครับ ทีนี้ผมก็จะหาค่า x หนึ่ง นะ x หนึ่ง มันก็จะเกิดจาก v x a หนึ่ง นะ เกิดจาก v นะ ลบด้วย วี เอฟ นะครับ หารด้วย v f g นะครับ v a หนึ่ง เขาให้มาเป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม v จำเพาะนะ v จำเพาะนะครับ ส่วน วี เอฟ เอาไปดูตารางเมื่อกี้สิ สองร้อย นะ ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับ ทั้งหมดนี้ หารด้วย วี เอฟ จี นะครับ วี เอฟ จี คือ แปดแปดสี่หกเจ็ด นะครับ x ออกมาเป็น นะครับ จุดห้านะครับลบด้วยจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วยจุด แปดแปดสี่หกเจ็ดนะครับ โอเคนะผมได้ x ออกมาเป็น ศูนย์จุดห้าหกสามเก้าแปด อ่ะเท่านี้แล้วกัน สามเก้าแปดสามแล้วกันอ่ะ ก็คือมี I อยู่ทั้งหมด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในในห้อง เอ หนึ่ง นะครับ ในห้อง A ตอนเริ่มต้น เอ่อถัดไปหาอะไรนะดูแผนที่ก่อนสิหามวลแล้วก็หา U นะครับหามวลก่อนก็ได้ มวลนะครับ M A หนึ่ง นะก็เกิดจาก V เต็มๆใช่ไหมครับ หารด้วย V จำเพาะใช่ไหม นะครับ ก็คือ เดี๋ยวนะเขียนต่อท้ายไปเลยดีกว่าเดี๋ยวล้นหน้า เอ่อเอาอะไรตั้งนะ หนึ่งตั้งหารด้วย ศูนย์จุดห้า ก็ได้สองไงนะครับ ได้สองกิโลกรัมนะครับ หาค่า U นะครับ เนื่องจากมันเป็นของผสมใช่ไหมครับเราก็หาจาก ยู เอฟ บวก X ยู เอฟ จี นะครับ อ่านค่าสิ สองร้อยคือบรรทัดไหนนะสองร้อยคือบรรทัดนี้นะครับ ค่า U ก็คือ อันนี้นะ ห้าศูนย์สี่จุดสี่เจ็ด นี่นะครับ ค่า x เราเป็นจุดห้าหก สามเก้าแปดสามนะครับ ส่วน ยู เอฟ จี เนี่ยก็มาดูข้างๆกันนี่ครับ ห้าศูนย์สี่จุดสี่เจ็ดใช่ไหมนี่ ยู เอฟ จี เราคือตัวนี้นะครับ สองศูนย์สองห้าจุดศูนย์สอง นะครับ เอาละ คำนวณสิกดเครื่องคิดเลขนะครับ ห้าศูนย์สี่จุดสี่เจ็ดนะครับ บวกจุดห้าหกสามเก้าแปดสามนะครับ คูณสองศูนย์สองห้าจุดศูนย์สอง นะครับ หนึ่งหกสี่หกนะครับ จุดห้าสี่หกแปดห้า หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมอ่ะ อันนี้ค่า U นะครับแปะไว้ก่อน นี่เราเดินตามแผนที่ตลอดเลยนะไปห้อง บี หนึ่ง บ้างนะครับ สภาวะ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง นี่เขาให้อะไรมามั่งนะ เขาให้ว่ามวล สามจุดห้า กิโล พี จุดห้า ที สี่ร้อย T อะไรนะ ศูนย์จุดห้า เมกะปาสคาลนะครับ แล้วก็ เอ่อ T สี่ร้อย นะครับ เอ่อ ผมเช็คอย่างนี้ก่อนนะที่ แซด พี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมกะปาสคาลเนี่ยนะ เอ่อเราพบว่า แซด ที ที่อยู่คู่กันนะเป็นเท่าไหร่นะครับลองดูนะ ที่ P เท่ากับอะไรนะห้าร้อยกิโลปาสคาลใช่ไหมไอ้เลข ศูนย์จุดห้า เมกะปาสคาลก็คือ นี่ ห้าร้อยกิโลปาสคาลนะครับอุณหภูมิที่อยู่ใกล้ๆกันนะ อุณหภูมิอิ่มตัวก็คือ หนึ่งห้าหนึ่งจุดแปดหก นะครับ อ่า แปลว่า พบว่าอะไรนะ เอ่อ ที วี สี่ร้อย องศาเนี่ย เอ่อเกิน เกิน แซด ที ไปแล้วอ่ะเกิดเกินอุณหภูมิอิ่มตัวไปแล้วอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้น เป็น ไอร้อนยิ่งยวด นะครับ ก็ไปเปิดตารางไอร้อนยิ่งยวดสิถ้างั้นอ่ะนะครับ ทีนี้ต้องหาอะไรบ้างนะในแผนที่เขียนว่า หาปริมาตรเล็กหา U เล็กนะครับแล้วหา V ใหญ่อ่ะหาสิหา เอ่อ V B หนึ่งใช่ไหม เท่ากับอ้าวคราวนี้ต้องไปใช้ตารางนี้แล้วนะต้องใช้ superheated นะครับ superheated water หาก่อนนะ superheated vapor water คืออันนี้นะครับ ความดันเท่าไหร่นะความดันสองร้อยใช่ไหม เฮ้ยความดันห้าร้อย อ่านี่ความดันห้าร้อยมีด้วยดีมาก ความดันห้าร้อยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่นะ สี่ร้อยนี่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น V เราจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ U เราจะเป็นตัวนี้นะครับ V เราคือ จุด หกหนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆนะเปิดค่า U ไปเลยแล้วกันนะ เอ่อค่า U ก็ สองเก้าหกสามจุดหนึ่งเก้านะครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ อะไรอีกนะหามวลใช่ไหมหามวล มวลก็จะเท่ากับ ไม่ใช่หามวลมวลรู้แล้ว เอ่อหาปริมาตรนะครับ ซึ่งมันเกิดจากมวลใช่ไหม คูณกับปริมาตรจำเพาะใช่ไหม มวลเราได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ได้เมื่อไหร่ได้เท่าไหร่เขาให้มานะครับ สามจุด ห้า กิโลกรัม ปริมาตรจำเพาะคือ ศูนย์จุดหกหนึ่งเจ็ดสองแปด นะครับ อ่ะ หน่วยตัดกันออกมาเป็นปริมาตรพอดีก็ถูกต้องครับลองคำนวณเลขสิ สามจุดห้า คูณ จุดหกหนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับ ออกมาเป็น สองจุดหนึ่งหกศูนย์ห้า แล้วกันนะปัดอย่างนี้นะ เฮ้ยมาเขียนเต็มๆไปก่อนหนึ่ง สองจุดหนึ่งหก ศูนย์สี่แปด ลูกบาศก์เมตรนะครับ เรียบร้อยสภาวะที่ บี หนึ่ง ถัดไปไปที่ หางานนะ จะหางานก็ต้องรู้ปริมาตรก่อนสิใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ อืม เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะสภาวะสองนะครับ รู้ ที สองอ่ะเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ แล้วรู้อะไรอีกนะ รู้ว่าปริมาตรจำเพาะอ่ะ อืม งั้นต้องหานี่ก่อนดีกว่า หา เอ็ม สอง ก่อน เอ็ม สอง ก็คือมันต้องเท่ากับเอาไอ้ห้อง A ห้อง B มาบวกกันใช่ไหมเพราะว่ากำแพงมันแตกแล้วมันมาเจอกันใช่ไหมครับ เอ็ม เอ สองกิโลใช่ไหม หาก่อนนะ หรือ อ่า เอ็ม เอ สองกิโลนะครับ เอ็ม บี สามจุดห้ากิโลนะครับ สองบวก สามจุดห้า นะ ก็จะกลายเป็น ห้าจุดห้า กิโลกรัมอันนี้คือมวลรวมนะครับ หา วี สอง นะ V รวมก็คือ V ของห้อง A กับ V ของห้อง B บวกกันนะครับ V ของห้อง A นี่เป็นเลขลงตัวใช่ไหมเขาให้มาสวยๆเลยนะครับก็คือหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วน วี บี เนี่ยต้องคำนวณมามันก็เลยไม่ค่อยลงตัวนะครับเป็น สองจุด หนึ่งหกศูนย์สี่แปด นะครับ ก็ออกมาเป็น สามจุดหนึ่งหกศูนย์สี่แปด นะครับ ทีนี้ก็จะหาปริมาตรจำเพาะได้แล้วไง นะครับ ก็ คือจาก เครื่องคิดเลขเลยได้ไหม ไม่อยากเขียนตัวเลขละตัวเลขเพิ่งจะเขียนไปข้างบนเมื่อกี้ สามจุดหนึ่งหกศูนย์สี่แปด นะครับ หารด้วย ห้าจุดห้า นะครับ ออกมาเป็น ศูนย์จุดห้า เจ็ดสี่หก สามสาม แล้วกันนะ ห้าเจ็ดสี่หกสามสาม นะครับหน่วยต้องเป็นลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะครับ หมดไหมดูแผนที่ที่ต้องไปไหนต่อ เหลือแต่งานกับความร้อนแล้วเอาหา U ด้วยโอ้หา U ด้วย อืมต้องตรวจสอบสถานะก่อนสิใช่ไหมถ้างั้น ต้องตรวจสอบสถานะของของจุดที่สองด้วยนะครับ แทรกตรงนี้ ว่าต้องตรวจสอบสถานะของโอ้เดี๋ยวนะ อืม นะต้องหาสภาวะสองก่อนนะครับว่าสถานะมันเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้เรารู้ตัวนี้นะ นี่ กับอันนี้นะครับ ซึ่ง จากอะไรนะตาราง thermo นี้ต้องไปดูที่ ตารางอิ่มตัวก่อนนะตรวจสอบว่า นะอย่างที่บอกนะครับ อย่างที่บอกนะเวลาตรวจสอบสถานะนี่ยังไงสตาร์ทที่อิ่มตัวหรือไม่ก่อนอันแรกเลยนะครับ อ่าเราก็เขียนว่าที่ T เท่ากับหนึ่งร้อยเนี่ยนะ พบว่า เห็น ศูนย์จุดห้า นี่ผมก็นึกว่าน่าจะเป็นของไอ้นี่เลยแหละ เป็น ของผสมเลยนะครับลองดูซิ ที่หนึ่งร้อยนะครับ นี่นะหนึ่งร้อยนะ วี เอฟ เพราะว่า วี เอฟ ยังไงมันก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมแล้ว วี จี ส่วนใหญ่มันก็จะประมาณอย่างนี้ครับหนึ่งกว่าถึงสองถึงสามถึงห้าอะไรเงี้ยเป็นหลักหน่วยนะครับ ก็ ออกมาเป็นของผสมแหละนะครับ พบว่า อะไรนะ V วี สอง นะอยู่ระหว่าง วี เอฟ และ วี จี นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นของผสม อิ่มตัวนะครับ พอเป็นของผสมอิ่มตัวปุ๊บอ่าค่า x ต้องเด้งมาทันทีใช่ไหม ค่า x เกิดจาก วี สอง ใช่ไหมลบด้วย วี เอฟ ใช่ไหมครับ หารด้วย วี เอฟ จี นะครับ แทนเลขหน่อยสิ วี สอง เราได้เท่าไหร่นะ ศูนย์จุดห้าเจ็ดสี่หกสามสาม นะครับ วี เอฟ ของเราไปเปิดดูสักหน่อยนะครับ วี เอฟ ของเราที่หนึ่งร้อยนะ วี เอฟ คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่สี่ นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ หารด้วย วี เอฟ จี นะครับ วี เอฟ จี คือนี้นะครับ หนึ่งจุดหกเจ็ดหนึ่งแปดห้า นะครับ ก็ หามาสิ อันนี้เวลาเราจะกด x นี่นะ เราก็จะต้องอันนี้นะครับ นึกว่ามันจะต้องได้ อยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ มันก็เป็นการรีเช็คตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ หารด้วย หนึ่งจุดหกเจ็ด หนึ่งแปดห้า ครับ ออกมาเป็น ศูนย์จุด สามสี่สาม นะ ก็คือ เอ่อมีมีมวลของส่วนที่เป็น I อยู่ทั้งหมด สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในจังหวะที่สองเนี่ยนะ โอเค เอาออกผลยังเนี่ยยังนะ ต้องตามแผนที่แล้วต้องหาค่า U นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราวิเคราะห์สมดุลพลังงานไม่ได้นะครับ ยู สอง นะครับ ยู สอง มันเกิดจาก ยู เอฟ นะครับ บวกกับ x ยู เอฟ จี นะครับ ยู เอฟ กลับไปดูตารางสิ ยู เอฟ ที่ร้อยองศานะครับ นี่ตรงนี้นะ เนาะ ยู เอฟ คือตัวนี้นะครับ สี่หนึ่งแปดจุดเก้าหนึ่ง เดี๋ยว ยู เอฟ จี คือตัวนี้ ไปนะครับ สี่ โอ้ย ถูกปะเนี่ย สี่หนึ่งแปดจุดเก้าหนึ่ง อันนี้แล้วก็อีกอันนึงคือ ยู เอฟ จี คือ สองศูนย์แปดเจ็ดจุดห้าแปด นะครับ นี่ค่าอยู่เมื่อกี้ค่า x เราได้เท่าไหร่นะ สามสี่สามศูนย์แปดหก นะครับ โอเค ครับ กดเครื่องคิดเลขนะครับ ถ้าใครดูแล้วคิดว่า โอ้โห ข้อหนึ่งมันต้องนานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยไม่นะครับ เพราะว่าของผมต้องแบบ ทำไปอธิบายไปอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยช้านะ แต่ว่าถ้าก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวนี่แป๊บแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เนาะ อ่ะ กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ U สองได้แล้วเอางั้นใกล้ปิดจ็อบแล้วครับเอาหางานนะครับ งาน W นะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรใช่ไหม เขาบอกได้เลยครับว่า ว่าเรากำลังมอง ห้องทั้งห้องนะครับ ศูนย์นะ เพราะ ปริมาตร ไม่เปลี่ยนนะครับ เอ้ย เพราะว่า V ไม่เปลี่ยนนะครับ เดลต้า V ก็เลยเป็นศูนย์โอเคไหม อ่าประมาณนี้นะประมาณนี้นะ แล้วก็แล้วก็ เอ่อไปไหนต่อนะไปที่สมดุลพลังงาน เอ๊ะอันนี้มันเป็นอันที่เขาถามไหมเนี่ย work นี่เขาถามไหม ไม่เนาะถามที่ transfer อย่างเดียวนะครับ สมดุลพลังงานนะครับ ก็จะเป็น Q ลบ W นะครับเท่ากับ delta U นะ ทีนี้ ไอ้ที่มันจะแบบแหมปวดกระวะปวดกระบาลหน่อยก็คือตรง U นี่แหละว่า อีตอนสุดท้ายเนี่ย มัน มีสองก้อนอีตอนเริ่มต้นมันกลายเป็นก้อนไอ้โทษตอนสุดท้ายเป็นก้อนเดียวแต่ตอนเริ่มต้นมีสองก้อนนี่เราจะเขียนยังไงก็ก็ก็เขียนไปตามสภาพมันเลยครับก็คืออย่างนี้นะ อืม ยู สองคืออะไรนะ ยู สองมันคือ เอ็ม สอง ยู สองใช่ไหม ลบกับอะไรนะ ยู หนึ่งมีสองก้อนเขียนไปสองก้อนนี่ครับ เอ่อมวลของ เอ หนึ่งกับพลังงานภายในตัวของมันใช่ไหม กับ มวลของก้อน B นะครับ กับพลังงานภายในของมันใช่ไหม โอเคไหมครับเนี่ยตรงๆเลยไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เอ็ม สอง เราก็คือ ห้าจุดห้า กิโลใช่ไหม ห้าจุดห้า กิโลนะผมไม่ใส่หน่วยนะ ห้าจุดห้า กิโลนะครับ คูณกับคูณกับค่า U ก็คือ หนึ่งหนึ่งสามห้าจุด หนึ่งสองเก้าสี่เจ็ดสอง นะครับ อันนี้นะลบอยู่กับอะไรนะครับลบอยู่กับ เอ็ม หนึ่ง คือ เอ็ม เอ ก่อนนะ เอ็ม เอ เอ็ม เอ คือสองกิโลนะครับและ U ของมันคือ หนึ่งหกสี่หก ห้าสี่หกแปดห้า โอเคนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กระจายลบเข้าไปเลยก็ได้นะกระจายลบเข้าไปเลย เออ เฮ้ยเดี๋ยวสองกิโลนี่มัน M ห้องไหนวะเนี่ย ห้องแรกใช่ไหมอ่ะถูกแล้วนะ ห้องที่สอง สามจุดห้ากิโลใช่ไหม ห้อง B นะครับค่า U มันเป็น ห้อง B ห้อง B นะครับค่า U สองเก้าหกสามจุดหนึ่งเก้านะครับ สองเก้าหกสามจุดหนึ่งเก้า อ่ะผลลัพธ์เป็นไงผลลัพธ์นะครับ ห้าจุดห้าคูณหนึ่งหนึ่งสามห้า จุดหนึ่งสอง เก้าสี่เจ็ดสองนะครับ ลบด้วยเทอมที่สองคือสองคูณ หนึ่งหกสี่หก จุดห้าสี่ หกแปดห้านะครับ ลบด้วยนะครับ สามจุดห้าคูณ สองเก้าหกสามจุดหนึ่งเก้าโอเค ลบสามเทอมเอาเป็นลบแปลว่าอะไรเอ่ย เจ็ดสี่สองหนึ่ง จุดศูนย์ห้านะครับหน่วยเป็นกิโลจูล อ่ะ นี่ตอบแล้วนะ แต่ว่าเป็นลบเพราะอะไร เอ้ยเป็นลบสื่อความหมายว่าอะไรแปลว่า เอ่อพลังงานมัน คายออกใช่ไหมพลังงานมันคายออกจากระบบนะครับ โอเคเนาะ อืมเดี๋ยวนะ ขยับขยับนิดนึงเดี๋ยวจะได้เขียนอธิบายแทรกไว้ข้างล่างนะครับ ว่าที่มันเป็นลบเพราะว่า เออเป็นลบแสดงให้เห็นว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นลบแปลว่าอะไรเป็นลบแปลว่าความร้อน ออก จาก ระบบ นะไปเข้าสิ่งแวดล้อมนะครับ โอเค อ่ะเป็นอันว่าจบ นะครับเดี๋ยวเราค่อย วันอะไรนะวันพฤหัสหน้าเดี๋ยวเราค่อยทำโจทย์กันต่อนะครับสำหรับบทที่ห้านะครับ